สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภาสิริมาป.5/2เลขที่4ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยาแซ่อึ่งป.5/2เลขที่1ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณัฐสังขารีป.5/2เลขที่2ค่ะ วันนี้หนูเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษาค่ะ จะมาทำวิชาคอมพิวเตอร์ การงานและเทคโนโลยีค่ะ
หนูเป็นตัวแทนจากภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดภาษาอังกฤษค่ะ คำแรก hello แปลว่าสวัสดีค่ะ คำที่สอง good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ คำที่สาม good afternoon แปลว่าสวัสดีตอนกลางวันค่ะ Good evening แปลว่าสวัสดีตอนเย็นค่ะ Nice to meet you แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ How are you แปลว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไปบทที่สองได้เลยค่ะ มาดูที่คำขอบคุณกันนะคะ Thank you แปลว่าขอบคุณใช้ทั่วไปใช้กับผู้ใหญ่ค่ะ มาดูที่การแนะนำตัวนะคะ Let me introduce myself แปลว่าขอ เอ้ย แปลว่าขอแนะนำตัวเอง คำที่สองค่ะ My name is Anna แปลว่าฉันชื่อแอนนาค่ะ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนมาสอนภาษาจีนนะคะ วันนี้จะมาสอนภาษาจีนหมวดคำทักทายค่ะ คำแรก หนีห่าว แปลว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีธรรมดานะคะ คำที่สอง เจ้าสร้างห่าว แปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ มีตอนเช้าด้วยนะคะ คำที่สามเซี่ยอู่ห่าว แปลว่าสวัสดีตอนกลางวันค่ะ คำที่สี่หวานสร้างห่าว แปลว่าสวัสดีตอนเย็นค่ะ คำที่ห้าฮันกาซาซิงเทียนต้าหนี แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ คำที่หกหนีห่าวมา แปลว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอจบหมวดคำทักทายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาในหมวดคำอำลานะคะ คำแรกหวานอ่าง แปลว่าราตรีสวัสดิ์ คำที่สองใจเจีย แปลว่าลาก่อนครับค่ะ แล้วแต่เพศนะคะ คำที่สามอีโยเจีย แปลว่าแล้วพบกันใหม่ คำที่สี่หนูจิงเทียนหยุยหุยแปลว่าโชคดีนะ วันนี้ขอให้มีความสุขนะคะ คำที่ห้าเทียนหมิงเตอเหมิง แปลว่าฝันดีนะ นอนหลับให้สบายนะ คำที่หกหญิงยุ่งฟุ้งฟง แปลว่าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ ยุ่นหนีห่าวหยุน แปลว่าขอให้โชคดี ขอจบในหมวดคำอำลาแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่หมวดหน้าค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำในหมวดคำขอบคุณและการแนะนำตัวเองค่ะ ในหมวดคำขอบคุณมีคำเดียวนะคะ ภาษาจีนพูดว่าเซี่ยเซี่ยแปลว่าขอบคุณใช้ทั่วไปหรือใช้กับผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือจะใช้กับเพื่อนใช้กับคนทั่วไปค่ะ ใช้กับพ่อแม่ก็ได้ค่ะ คำตอบในหมวดต่อไป การแนะนำตนเองย่าโวซื่อเทียนซาซื่อจี แปลว่าขอแนะนำตัวเองค่ะ หมิงซื่อสืออันนา แปลว่าฉันชื่ออันนา จะเติมชื่อตัวเองก็ได้นะคะ ถ้าจะเติมชื่อตัวเองให้พูดว่า我的名字แล้วก็ลงท้ายด้วยชื่อตัวเองค่ะ วันนี้ขอจบในหมวดคำขอบคุณและหมวดการแนะนำตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูเป็นตัวแทนมาสอนภาษาเกาหลีนะคะคำแรก 안녕하세요 แปลว่า สวัสดีคำที่สอง 안녕히 주무셔요 แปลว่า สวัสดีตอนเช้าคำที่สาม 안녕하세요 แปลว่า สวัสดีตอนกลางวัน และคำที่สี่ 안녕하세요 แปลว่า สวัสดีตอนเย็นคำที่ห้า 만나서 반갑습니다 แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักคำที่หก 어떻게 지내세요 แปลว่า คุณเป็นอย่างไรจบแล้วนะคะสำหรับหมวดคำทักทาย ไปเจอกันหมวดต่อไปค่ะ เรามาเจอกันในหมวดคำที่สองหมวดที่สองนะคะ หมวดคำอำลา อันคำที่เจ็ด 안녕히 주무세요 แปลว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะคำที่ห้า 안녕 보자 แปลว่าลาก่อน ลาก่อนค่ะ ลาก่อนครับ แล้วแต่เพศคำที่เก้า ไหนจึงนี้พโย แปลว่าแล้วพบกันใหม่คำที่10จุนนงาดูนูเดเซโย แปลว่า สวัสดี โชคดีนะ วันนี้ขอให้มีความสุขนะคำที่11ไถกุมมา หุนกุม ฝันดีนะ นอนหลับให้สบายนะคำที่12แห้งง่วนงุ้ยพิมมินิดา แปลว่าขอให้โชคดี จบแล้วนะคะสำหรับหมวดคำอำลาไปเจอกันหมวดหน้าเลยค่ะ ค่ะ ก็กลับมาเจอกันในหมวดคำขอบคุณนะคะคำขอบคุณนี้จะมีคำเดียวนะคะคำที่13ค่ะ คือคำซาคำซาฮัมนีดานะคะ ใช้ได้สองอย่างเลยนะ ทั้งคำซาแล้วก็คำซานีดานะคะ ก็แปลว่าขอบคุณใช้ทั่วไปใช้กับผู้ใหญ่นะคะเราจะใช้กับเพื่อนก็ได้นะ ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับหมวดขอบคุณค่ะหมวดขอบคุณนี้จะมีคำเดียวเดี๋ยวเราไปดูหมวดต่อไปค่ะ ก็กลับมาในการหมวดการแนะนำตัวเองแล้วนะคะคำที่14เหน่จานซินเงยโซยกิกชาย แปลว่า ขอแนะนำตัวเองค่ะ ก็เพื่อนๆชื่ออะไรเพื่อนๆก็พูดต่อไปนี้เลยนะคะว่าเหนยอินมินนา แล้วก็พูดชื่อตัวเองค่ะ แต่อันนี้จะใช้ชื่อเป็นว่าชื่อแอนนานะคะเหนยอินมินนาแอนนาอีดา ก็ถ้าสมมติเพื่อนๆชื่อออมสินนะคะ หรือว่าฟ้านะ ก็พูดไปว่าเหนยอินมินนา ฟ้า อีดา หรือว่าเหนยอินมินนา ออมสินอีดา ก็แล้วแต่ชื่อเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะขอสรุปการสอน สามภาษา นั่นก็คือภาษา
อังกฤษ
ภาษาเกาหลี
และภาษาจีนค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถลองนำไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอจบการ สอนภาษาทั้งสามภาษาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ